ดูเพอดูเพคนขห้าฝ่าน้ำลายห้าที่ฝล่าน้ำลายที่อึ่งเดียวเลยนะด้กเข็ไม่มีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ที่ยี้ใหม่ด้วยลูกอะไรอ่ะคือโทรหามามาแต่ว่ามามาไม่อยู่อยากกินาาอะไรนะอยากอะไรนะอยากอะไรด ช็อกโกแลตอยากกินช็อกโกแลตหนูยากจ้าอ่วดี้อินอินไฟเแฮปปี้บ้านอยากอยากอยากให้ยิ้วให้นะเพ่อนนอันนี้มาเกิดยิใหม่นะมาฝั่งนี้ดิ เท่หน่อยไม่ไม่มาายตไกลา่มาไม่มาลายตกกลางไม่ไหมห่ไม่ตกกลางไม่ได้่เราไม่ได้ถ่ายอีใหม่ปะเพราะว่าเราไม่คุกเข่าไม่คุกเข่าถ่ายรูปก่อนแล้วกันถ่าถ่ายรูปค่ายรูปค่ะมี่อยู่กับีใหม่ค่ะมามาถ่ายรูปมีถ่ายรูปล่ามี่อยู่นี่ทุกคนยิ้มมังกโอเอ่น 2 3 เล้วเคราเอาแบบนี้่แบต่วันนี้ยาตไยป่อไม่ทันยาทันไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ยาป่อใหม่ไหมป่อทันไหมคะป่าทันนะไอว่าไอว่าป่อทันก็ไอ่าอะจะเอาแล้วเหรอไม่ต้องห่วงเกียยาวป่าได้หลายยกใช่ไม่เลือกเกียยาไม่อเปันไได้ลูกออดๆๆดีเธต้องเดี๋ยวให้ป่ Happy birthday เอาเปาเอาเป่าเอาปลาโอ้โหทคนอยไเราขูดดจริงได้มีเยอะขอบคุณนะคะทุกคนอ้ออยากินน เทยังถือว่ามีสแนบอันนี้ไม่เอาลูกอันนี้ไม่เอาเดี๋ยวเดกงเล่นอันใหญ่โหดมากเออได้อันใหญ่เอาใช่คุบไปชุบไปอันนใหญ่นะเออเอาเอากงแบบพี่เดียวโชว์เสร็จเลยเอากงันกงไกลนะ นี่ให้เบบี้ให้เบบี้สนอกดีไม่มาสนใจคนอาหารโดยฉัเข้าใจแต่ว่าก็จะค้นให้มันกรายอ่านน่นพ่นะเปิดแอร์ก่อนแล้วก็จะพกอเดกมันมันลงเยวคนเบีย่านเดียวเบบี้จะเป็เดชทรงคี่ร์โอ้ินก็ไปในนี้ค่ะนาราไปอ้เขาว่าถึงขั้คนละอาหารเสียชาลงเลยอ่าแบคทีเรียได้ของญี่ปุ่นแต่ก็เหรอ แต่ตอนนี้เป็นแบบรสชาติมันจะเปรี้ยวๆหน่อยเป็นบาซิ่งมดนเป่าพออยู่ดเฮ้ยิบผิดว่านี่มันที่ที่มัน้าัวไม่ใช่อันนี้คนนาคะรมจมมีการมองตามคลิไม่ใช่แบบอ้าวนี่มันมาจิครีนั่นเปไหนไปนไหนก็ทำก็เป็นไหนแอลกอฮอล์สเปรย์อ่งที่วากินแล้วโอเคโอเคแต่แ่งพี่วาด้วย ไปเดินไปหาพี่ปา้ากโอ้ันก,าากินแล้วตัดเองกินเองอนันยาัปาตัดห้ครับโอ้โหถนัดมาก <noise> 要啊，你看。<laughs>